อยากทำธุรกิจให้เกิดให้ดังต้องเสริมดวงให้แรงกับอายุน้อยร้อยล้านอะคาเดมี่ทริปนี้มีแต่เฮงภาค 2 ลงพื้นที่สำรวจดวงตลาดและงานแฟร์ณเมืองย่างกุ้งพิเศษสำหรับทริปนี้เสริมความแกร่งทางธุรกิจกับนักโหราศาสตร์ที่คนเมียนมายกให้เป็นอันดับหนึ่งโอกาสพิเศษในการเข้าพบท่านทูตพาณิชย์ชมงานเมียนมา Build and Decor 2016 มาเสริมดวงสร้างชื่อสร้างตลาดสู่ความสำเร็จแบบมืออาชีพ 6-8 ตุลาคมสอบถามและสำรองที่นั่งโทร 083-989-6822
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กูว่าความฝันมึงอ่ะเป็นความฝันลมๆแล้งมากกว่า พนักงานประจำเงินเดือนแค่ 3,000 จะเป็นเจ้าของธุรกิจมันไม่มีทางเป็นไปได้ เราบริการครบวงจร ลูกค้าไม่สะดวกมาเราบริการให้คุณถึงที่ ลูกค้าน่ะก็ทำงานของลูกค้าไป ส่วนเรื่องประกันภัยให้เป็นหน้าที่ของเรา
สนับสนุนโดย Samsung Galaxy S7 NYC New York Clinic Verona Private Villa หัวหิน สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอายุน้อยร้อยล้านก้าวสู่ปีที่ 5 กับรายการธุรกิจเพื่อคนรุ่นใหม่ ที่เราคงมุ่งมั่นเดินหน้าจุดไฟ เติมฝันอย่างมั่นใจ เพื่อให้คุณเป็นอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไป เพราะเราเชื่อว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ถ้าคิดแบบร้อยล้าน ก็สามารถมีธุรกิจร้อยล้านได้ เราจึงออกเดินทางสู่ภาคอีสาน ภาคที่มีประชากรมากที่สุดในประเทศ เพื่อไปพบกับเรื่องราวของนักธุรกิจหญิงแห่งเมืองหนองคาย ที่เริ่มต้นจากการเป็นลูกแม่ค้าขายอาหารตามสั่งด้วยความรักและความกตัญญู เธอจึงมองหาโอกาสในบ้านเกิด จนได้พบกับธุรกิจประกันภัย ธุรกิจที่ไม่ใช่แค่เลี้ยงดูคุณแม่ได้ แต่กลับทำให้เธอกลายเป็นเจ้าแม่โบรกเกอร์ประกันภัยรายใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน ตอบโจทย์คนทำมาหากิน ด้วยบริการแบบครบวงจร ดูแลลูกค้ามาแล้วกว่า 160,000 ราย สร้างรายได้ 150 ล้านบาทต่อปี อายุน้อยร้อยล้าน มุจริน ทัศดรกุลพัฒน์
โอ้
ขอบคุณมากพี่
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ เป็นไงครับคุณน็อตนั่งรถสองแถวสามล้อจากกรุงเทพมาถึงท่าเสด็จหนองคายใช้เวลาแป๊บเดียวใช่ไหมครับ
โอ้โหขี้โม้มากนะครับคุณก้องครับเราเพิ่งนั่งมาจากหน้าปากซอยนี่เองครับคุณก้องครับ
<laughs> ฮะ
วันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราพาคุณผู้ชมมาเยือนถึงแดนดินถิ่นอีสานนะครับเพื่อมาพบกับอายุน้อยร้อยล้านของเราวันนี้นะครับเป็นคนอีสานแท้ๆ 100% เลย
ครับ
นะครับผม
ฝ่าสายฝนกันมาเลยด้วยเพราะอยากจะบอกคุณผู้ชมนะครับถ้าคุณอยากมีธุรกิจร้อยล้านให้คิดแบบร้อยล้านครับเหมือนแขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับเธอนะครับเรียกได้ว่าเป็นสาวสวยคนดังของหนองคายแห่งนี้แหละครับเธอทำธุรกิจโบรกเกอร์ประกันภัยครับที่ใหญ่ที่สุดณหนองคายแห่งนี้ดูแลลูกค้ากว่า
ครับผม ครับผม
160,000 รายเลยนะครับ
โอ้โหทั้งสวยทั้งรวยทั้งเก่งด้วย
ใช่แล้ว
อยากรู้จักแล้วคุณก้องครับ
อ๋อเขามานี่แหละครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณกองคุณน็อต
นี่แหละครับสวัสดีครับ
โอ้โห
คุณน็อตครับ
สวยสมคำร่ำลือนะคุณก้องครับ
เป็นไงสวยด้วยอายุน้อยด้วย
อายุน้อยอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
35 ปีค่ะ
35 ปีเท่านั้นเอง
ครับ
ทำธุรกิจมากี่ปีแล้วครับ
7 ปีแล้วค่ะ
และก้าวเข้าสู่ธุรกิจร้อยล้านตั้งแต่ปีไหนครับ
ตั้งแต่ปีที่ 3 ค่ะที่ทำธุรกิจ
ครับ
ทำแค่3 ปีเท่านั้นเองธุรกิจที่ทำนี่คือธุรกิจอะไรครับ
ธุรกิจโบรกเกอร์ประกันภัยอะค่ะแล้วก็มีธุรกิจสถานตรวจสภาพรถอะค่ะ
ครับผม
เรามีธุรกิจประกันภัยทุกประเภทอะค่ะ
ครับ
แล้วเราก็บริการ one stop service อะค่ะ
ช่วยบอกคุณน็อตและคุณผู้ชมผมอีกครั้งได้ไหมครับรายได้ล่าสุดนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
150 ล้านค่ะ
150
150 ล้านนะครับผม
ล้านบาท งั้นช่วยตอกย้ำคุณผู้ชมผมอีกนิดนึงได้ไหมครับว่าไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนเนี่ยถ้าคิดแบบร้อยล้านเราก็สามารถมีธุรกิจร้อยล้านได้อันนี้จริงใช่ไหมครับ
จริงเลยค่ะเพราะว่าอย่างปัจจุบันนี้ที่เรามีลูกค้าเราอะค่ะ
ครับ
แต่ละเดือนหนึ่งอะค่ะ เรามีลูกค้าถึง 7,000 ราย
7,000 ราย
ครับผม
ใช่ค่ะแล้วเราก็มีลูกค้าที่เราดูแลในส่วนของกรมธรรม์อยู่มากกว่า
อืม
160,000 กรมธรรม์นะคะ ในส่วนของภาคอีสานเองนะคะทั้งหมดมี
ครับผม
21 ล้านคน
ครับผม
โอ้
เป็น 1 ใน 3 ของประเทศไทยเลยนะคะ
อ๋อครับผม
ค่ะ แล้วรถไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์นะคะที่ใช้อะค่ะในภาคอีสานนะคะมีทั้งหมดถึง 8 ล้านคันจักรยานยนต์เนี่ย
รถ
5 ล้านคันค่ะ
กี่คันครับ
5 ล้านคัน
มอเตอร์ไซค์5 ล้านคัน
แล้วรถยนต์อีก 3 ล้านกว่าคัน
รถยนต์อีก 3
รถยนต์อีก
ใช่
ล้าน
3 ล้าน
แล้วค่ะ
นั่นหมายความว่ารถทั้งหมดแล้วเนี่ยสามารถเป็นลูกค้าของคุณอู๋ได้หมดเลย
ถูกต้องค่ะค่ะ
แล้วปัจจุบันมีแค่ 160,000 กรมธรรม์เท่านั้นเองยังมีโอกาสเติบโตในธุรกิจมากมายเลยทีเดียว
ถูกต้องค่ะ เป็นไปได้ค่ะ
นี่ไงต้องคิดแบบ100
โอ้
ล้านจริงๆนะ
และอีกอย่างด้วยนะแล้วรถทุกคันเนี่ยต้องทำประกันทุกปีด้วย
อืม เออ
ค่ะ รถแต่ละปีอะค่ะ เพิ่มขึ้นปีละ 20% 20% ของแต่ละปีอยู่แล้วค่ะ
โอ้โห
โอ้โหมีแนวคิดแบบนี้จะไม่ร้อยล้านได้ไงล่ะครับคุณน็อตครับ
นั่นน่ะสิครับเป็นธุรกิจน่าสนใจมากๆนะครับแล้วมีโอกาสเติบโตที่สูงทีเดียวนะครับทีนี้อยากเห็นหน้าตาของลูกค้าคุณอู๋แล้วว่าเป็นยังไงครับผม
ครับ
อ๋อ ไปเลยค่ะ งั้นเราไปดูธุรกิจของเรากันเลย
ไป
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เกียร์เป็นจังได
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสบายดีครับ
สวัสดีบอ
สบายดีสบายดีนี่คือลูกค้าของคุณอู๋เลย
ครับผมสบายดีครับ ครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
อันนี้ซื้ออะไรครับ
ลูกค้าคนแรกเลยคือสำล้อ
ลูกค้าคนแรก
ครับ
เหรอ
ใช
ผม
ซื้ออะไรซื้ออะไร
่
พรบครับ
พรบ
ครับ
เป็นลูกค้าของสายฝนกี่ปีแล้วครับ
ประมาณ5-6 ปีนะครับ
5-6 ปีตั้งแต่เปิดบริษัท
5-6 ปีครับ
แฟนพันธุ์แท้แฟนพันธุ์แท้
เลยเนาะใช่ไหมเออ
ครับ
แฟนพันธุ์แท้
ทำกับสายฝนต่างจากที่อื่นยังไงครับพี่
สายฝนบริการดีครับ
อืม
ถ้ามีอุบัติเหตุอะไรปั๊บไปปรึกษาได้ ทางร้านเขาจะดำเนินการบอกว่าทำนู้นอย่างนี้
ให้เราได้ประโยชน์เต็มที่จากการทำประกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคอ่ะไปเดี๋ยวไปดูลูกค้าอื่นๆบ้างว่าเป็นไงครับผม
อ่างั้นขอบคุณพี่มากๆเลยนะ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับผม
หลายๆด้วยค่ะพี่
ครับ
ครับผม
เกียรติ
ชิดในเลยครับพี่ชิดในเลยครับพี่เชิญเลยครับขึ้นเลยครับรถจะออกแล้วครับพี่ครับเชิญเลยครับ สวัสดีครับคุณ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ลุง
ับ
หัวหน้าสวัสดีค่ะ
ลุงครับผ่านบางนาไหมครับ
ผ่านครับ
เฮ้ย
อ่า
ไปถึงบางนาเลยเหรอลุงกี่วันถึงเนี่ย
ไม่ถึง
เดี๋ยวคุณลุงชื่ออะไรจ๊ะ
สุพจน์ครับสุพจน์ชาลี
ครับ
คุณลุงสุพจน์นะครับเป็นลูกค้าสายฝนหรือเปล่า
ครับ เป็นครับ
เป็นมากี่ปีละ
เป็นมาประมาณ7 ปีแล้วครับทำบริการรถยนต์นี่แหละครับรถสองแถวทั้งหมดผมเป็นหัวหน้าใช่ไหมครับ
เออ
พอดีใครจะทำประกันก็มาหาผมผมก็ทำกับสายฝน
ทำประกันภัยกับโอ้
ทำประกันภัยกับสาย
ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งบริษัทเลยนะคะเนี่ย
ตั้งแต่ก่อตั้ง
ทำไมถึงตัดสินใจใช้บริการสายฝนครับ
เพราะว่าแกบริการดีแล้วก็มีน้ำมีอะไรให้ไม้กระถึงกินน้ำเย็นน้ำอะไรเดี๋ยวนี้ก็มีน้ำหวานอะไรให้กินด้วย
อ๋อ
ลูกน้องผมสั่งเขาไปทำทุกคนเลยครับ
ลูกน้องเฮียกี่คนนะครับ
โอ้20-30 คนนะครับ
โอ้โหทีนึง
วิ่ง
ก็
20-30 คน
รถอยู่นี่
นี่บอกแล้วไงคิวแรกที่เราไปหาหัวหน้าสุพจน์
อ่า
นี่คือลูกค้าคนแรกๆ
อยู่ แฟนพันธุ์แท้
ครับ
ของบริษัทสายฝนเลยขอบคุณคุณ
ครับแล้ว
ขอบคุณคร
ลุงมากๆเลย
ขอบคุณ
ับ
ครับส่งลูกค้าได้เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญ
มากค่ะขอบคุณอะไรค่ะหัวหน้า
ขอบคุณนะครับ
เลยครับ โอ้โหนี่การันตีจากลูกค้าตัวจริงเสียงจริง
แฟนพันธุ์แท้
ทราบมาว่าธุรกิจนี้ไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยโกอินเตอร์ด้วย
เหรอไปถึงไหน
เออ
เรามีลูกค้าที่เข้ามาฝั่งไทยอะค่ะที่มาทำประกันภัย
ครับผม อ๋อจาก
อ๋อ
ค่ะ
ลาวข้ามมาหนองคายง่ายนิดเดียวแค่ขับรถข้ามสะพานมาเราก็ทำประกันที่หน้าด่านให้เลย
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหเอาละได้ยินเสียงการันตีจากลูกค้าแล้วว่าที่นี่บริการดีจริงๆมีลูกค้าที่เป็นแฟนคลับเหนียวแน่นจริงๆอยากไปดูที่ออฟฟิศแล้วว่าลูกค้าจะมากมายขนาดไหน
อ๋อ ครับ เออ ครับ
นะขออนุญาตไปบุกออฟฟิศนะครับ
ค่ะ ค่ะไปเลยกันเลย
เออ
ไปครับ
จะได้กินน้ำหวานด้วย
ค่ะค่ะ
โอ้คุณน็อตครับคุณอูครับรถยนต์มากมายเลยเราอยู่กันที่ไหนกันครับเนี่ย
ครับผม
อ๋ออยู่ที่สถานตรวจสภาพรถสายฝนกรุ๊ปค่ะค่ะ
อยากรู้ว่าเหตุผลที่รถจะต้องมาตรวจสภาพรถเนี่ยจะต้องมีปัจจัยอะไรบ้างครับ
คือรถจักรยานยนต์เนี่ยก็คืออายุของรถนะคะตั้งแต่5ปีขึ้นไปรถยนต์เนี่ย7ปีขึ้นไปแล้วรถขาดต่อเกิน1ปีก็ต้องตรวจสภาพรถด้วยค่ะ
อ๋อ
ลืมต่อภาษี
ค่ะ
อ๋อ
ก็ต้องตรวจสภาพรถเหมือนกันค่ะ
เรียก ได้ว่าคนที่มาตรวจสภาพรถเนี่ยหรือคนที่ผู้ใช้รถทุกคนเนี่ยมีข้อกฎหมายกำหนด
ใช่ค่ะ
ว่าจะต้องมาตรวจสภาพ
ใช่ค่ะ
โอ้โหแน่นอนลูกค้านี่มหาศาลเลยนะ
อ๋อ ครับมีบริการอะไรครับตรงนี้
สายฝนกรุ๊ปนะคะก็จะมีให้บริการ1ก็คือบริการตรวจสภาพรถอย่างที่อูชี้แจงไป
ครับ
ครับ
2ก็คือเราทำเกี่ยวกับเป็นบริษัทโบรกเกอร์ประกันภัยค่ะผลิตภัณฑ์ของเราก็คือก็จะมีพรบประกันภัยประกันภัยก็แบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือประกันภัยภาคบังคับแล้วก็ภาคสมัครใจค่ะ
ครับ
ครับเอางี้เลยเห็นรถเยอะขนาดนี้เห็นโอกาสทางธุรกิจแยะขนาดนี้เป็นแบบคุณอูคงไม่ไหวนะตอนนี้เป็นแค่ตัวแทนก่อนได้ไหม
ได้ค่ะยินดีเลยค่ะอุ้มมีทีมงานที่จะดูแลให้ที่จะบอกให้ที่จะบอกขั้นตอนการทำให้ค่ะ
ครับ เออ
คุณบอกว่าเป็นตัวแทนก็รวยได้เหมือนกันนะ
เออ
ถูกต้องแล้วค่ะ
ไอ้ที่ว่าเป็นตัวแทนคนคนหนึ่งเนี่ยจะมีตังค์ประมาณเดือนเท่าไหร่คุณอู
ตัวแทนของอู้ยังไม่ได้เลยคือแบบว่าไม่มีเวลาขายแล้วเงี้ยค่ะก็ประมาณ สัก 7,500 บาท มีงานประจำอยู่แล้วอยากจะทำ
อ๋อเป็นรายได้เสริมได้
ใช่ และอย่างพีคสุดเนี่ยพีคสุดก็ประมาณเดือนละ150,000เดือนละ200,000ก็มี
150,000 200,000
ปัจจุบันเนี่ยคุณอู้มีตัวแทนอยู่ในมือสักกี่คนครับ
โอ้100 กว่ารายเลยค่ะ
100 กว่าราย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ จะเป็นคนหนองคายด้วยค่ะ 70% แล้วก็เป็นคนต่างอำเภอด้วย
ครับ
30% อย่างเช่นเรามีตัวแทนอยู่ที่อุดรธานีเลย แล้วก็หนองบัวลำพู
นี่เรียกได้ว่าทางสายฝนกรุ๊ปนี่รวยแบบแบ่งปันเลยนะเนี่ย
แบ่งปันค่ะ เรามีเราต้องแบ่งปัน คนเราถ้ารู้จักให้อะค่ะ ถ้ารู้จักให้ก็จะได้เหมือนลูกค้าอู้นี่ค่ะ อย่างเช่นเขามาทำธุรกิจกับอู้แล้ว
ครับ
เรายังพาเขาไปทำกิจกรรมจิตอาสาช่วยน้องๆคือต้องคืนสู่สังคมด้วย บางทีเราทำงานอะไรเราไม่ต้องไปคิดหรอกค่ะว่า มันจะได้กลับคืนมาเท่าไหร่ เราคิดแค่ว่าเราสามารถช่วยเขาได้และเราได้ช่วยเขาแล้ว
รู้สึกไงบ้างครับกับการที่ตลอดระยะเวลา7 ปีนี้ได้สร้างอาชีพให้กับคนในท้องที่ให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
คนเรานะคะ เวลาทำงานอย่างเงี้ยต้องสำนึกถิ่นฐานของตัวเอง อย่างเช่นเหมือนที่อู้บอกตอนแรกว่าอู้มีตัวแทนกว่า100 ราย เริ่มต้นจากจังหวัดหนองคายของอู้เองเลย เริ่มต้นจากคนรอบข้าง ขยายแบ่งปันให้เขารวยรวยแบบกระจายออกไปกระจายออกไปอะค่ะ
คุณสามารถไปไกลเท่าที่ใจของคุณต้องการ อะไรที่คุณเชื่อจำไว้ว่าคุณสามารถทำได้ Mary K.S. เดินทางมาถึงจังหวัดที่ 3 กันแล้วสำหรับคอร์สอบรม Smart Trader โปรแกรมหลักสูตรใหม่ที่จัดขึ้นโดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ที่จะพัฒนาผู้ประกอบการ SME สู่การเป็นนักการค้ามืออาชีพ หลังจากที่ได้ไปพบกับผู้ประกอบการที่จังหวัดชลบุรีและเชียงใหม่มาแล้ว ครั้งนี้เราเดินทางมามอบความรู้กันที่จังหวัดอุดรธานี งานนี้ได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญและนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมาร่วมแชร์ประสบการณ์ความรู้ และความสำเร็จในการทำธุรกิจเพื่อเตรียมความพร้อมสู่สนามรบธุรกิจด้วยการติดอาวุธองค์ความรู้เพื่อก้าวสู่การเป็น Smart Trader
เรียกได้ว่าสุดยอดมากๆเลยครับสำหรับความรู้ดีๆ การทำธุรกิจในการที่จะต่อยอดสร้างธุรกิจอย่างมืออาชีพจริงๆ
คอร์สนี้ครับ Smart Trader ผมก็ประทับใจมากครับ อาจารย์แต่ละคนเนี่ยให้ความรู้ได้ดีมาก แล้วผมสามารถนำความรู้ที่อาจารย์ให้มาเนี่ยไปปรับใช้ในธุรกิจของผมได้อย่างดีเลยทีเดียวครับ
ติดตามอัปเดตโครงการ Smart Trader โครงการดีๆสำหรับ SME มืออาชีพได้ในตอนถัดไปครับ
ทุกความฝันเริ่มต้นด้วยการลงมือทำค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเรามาเริ่มกดปุ่ม subscribe กันตอนนี้เลยค่ะ